โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
อืม
Ark Survival Evolved ในโหมดออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสร้างกำแพงเมืองจีนนะครับผม รอบบ้านผมเลย ก็ อันนี้เป็นเซิร์ฟ Primal Fear ของ Ark Slow Life นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยนะผมทิ้ง ไอ พี ลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยผมขอวางฐานให้เสร็จก่อน ฐานกำแพงเนี่ย ก็ห่างหายกันไปนานเลยครับผม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผม ค่อนข้างติดเล่นออนไลน์กับเพื่อนเลยไม่ได้ลงคลิปครับผม แต่วันนี้จะมาลงให้ดูนะครับ ก็ขอโทษด้วยละกันเนาะ ก็ตอนนี้มีคนเล่นกับผมด้วยนะครับในเผ่านี่ครับผม ชื่อว่าปองพลอะไรนะครับเนี่ย ดูก่อนว่าพื้นที่มันได้หรือเปล่า น่าจะได้ครับ โอเค ในผมจะไป วางแถวๆนั้นต่อแล้วกัน ตรงไปเลย อันนี้นี่ ฐานเนี่ยผมวางไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม ก็นานมากกว่าจะทำได้ ขอวางต่อแล้วกันตรงนี้ เอา โอ้โห มันไม่โหลดครับผมโทษทีละกัน สร้างมาเยอะมากจนมันแหลกเกินนะครับ นี่เลยครับ แหลกมากครับผม ผมว่าจะสร้างให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไปเลย ตรงนี้มันไม่ให้วางครับผมก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้นี่เราก็เว้นว่างไว้ก็ได้ แล้วค่อยไปปิดตรงนั้นแทน โอเคในผมจะวางกำแพงต่อ นี่ครับ อะไรครับเนี่ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าเซิร์ฟรี มา พี่เจ๋งครับ พี่เจ๋ง ฮัลโหล
วันนี้มีอะไรครับ
ทำอะไรอยู่ครับนี่
เอ่อ พี่ก็ตี ฟาร์มเล่นอยู่อะครับ
อ๋อครับ เออกำแพงเป็นไห ลืมไป อ๋อ นี่ไง อยู่นี่นี่ว่ะ โอเค วางเลยครับ กำแพงนี่มันจะสูงประมาณสักสิบสองบล็อกมั้ง ถ้าจำไม่ผิด วางยาวๆแล้วผม เร่งสปีดเลยครับ เฮ้ย ตรงนี้ไม่ให้วาง อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว เซิร์ฟนี้นี่ค่อนข้างจะหน่วงหน่อยนะ เพราะว่าคนมันก็เล่นเยอะ โอ้กำแพงหมดละ โอเค เดี๋ยวไปคราฟเพิ่มแล้วกัน โอเค ร้อยหนึ่งจะพอไหมวะเนี่ย โอ้โห ใช้ของเยอะมาก โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาสร้างให้เสร็จกันเลยดีกว่า ถ้าทำแบบนี้เนี่ย คงจะใช้เวลาหลายชั่วโมงแน่นอนกว่าจะเสร็จ โอเคครับผม ระหว่างที่ผมกลับมาที่บ้านเนี่ย ผมก็จะพาชมบ้านญี่ปุ่นที่ผมได้สร้างไว้นะครับผม นี่เลย โอ้โห ก็ใช้เวลานานประมาณสักวันสองวันนะครับผม กว่าจะสร้างได้ขนาดนี้ โอเค ตัดไปตอนที่ผมสร้างกำแพงเสร็จเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทีหลัง โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำกำแพงเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่ากำแพงมันเป็นไงบ้าง นี่ครับผม <laughs> เป็นไงครับคุณผู้ชม ไอ้ตรงนี้นี่เป็นเต่า Master of the Sea ของผมเองที่ผมไปไล่ตามหาจับมาจากทะเลแล้วก็เอาผสมพันธุ์ต่อกันเรื่อยๆ นี่ครับ ยาวไปจนถึงท้ายสุดของช่วงบ้านผมเลยครับ อันนี้ผมเว้นว่างไว้ให้มันเป็นทางเข้าออกทะเลนะครับผมตรงนี้ นี่เลย โอ้โห ใหญ่เวอร์ เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยผมว่าผมจะอัดอีกรอบนึงนะครับผมเกม Ark วันนี้ผมจะลงสองคลิปเลย อันนี้เป็นคลิปสร้างกำแพงนะครับผม กำแพงป้องกันสิ่งภายนอก ที่ผมสร้างอย่างนี้เพราะว่าพวก Origin อะไรพวกนี้มันมาเกิดเต็มเลยครับผม นี่ครับ ไอ้ตรงนี้นี่ที่ผมวางเป็น wall ของโอโซเดี๋ยวเพราะว่ามันวางตรงหินไม่ได้ผม เลยวาง wall ของโอโซกันไว้ก่อน เอาไว้ support อะแล้วก็ค่อยวางไอ้ wall แบบ เอ็กซ์ แอล wall ต่อครับผม โอเค นี่ครับโอ้โห ผมใช้เวลาประมาณสัก เกือบวันหนึ่งอะถ้าสร้างเสร็จอะกำแพงพวกเนี้ย แต่ไอตรงนี้เนี่ยที่ผมไม่สร้างต่อเพราะว่าอะไรไหม ไอตรงนี้เนี่ยมันไม่ให้สร้างแล้วครับผมไอพวกโขดหินพวกเนี้ยไม่รู้เพราะอะไรครับ เอาทำไม ปิงหรอวะเนี่ย โอ้โหเซิร์ฟไม่ไหวเลย นี่ครับ คนเล่นเยอะก็อย่างนี้แหละไม่แน่ก็ ที่มันเกิดปัญหาอย่างนี้ก็ น่าจะเป็นบั๊กจากเนื้อแกะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเนื้อแกะเป็นปัญหามาก โอ้โห ตรงนี้นี่เนี่ยผมว่าผมจะทำเป็น ประตูแบบเบฮิมอสปิดไปละกันจะได้ปลอดภัยขึ้นเยอะ โอเคครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เอ้ย ด้านหลังอะไร โอ้โหคิดผิดรุ่นซะแล้วมาเล่นกับพี่ นี่ โอเคครับผมแล้วเจอกัน